ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
เดี๋ยวเรามีเรามีเรามีตัวแปรสำคัญมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
เห็นบอกว่าตุ๊กกี้ไปเกาหลีไปเปลี่ยนหน้ามันก็หน้าหนักกว่าเก่าเนี่ย
ไปเปลี่ยนแล้วไปติดต่อตั้งหลายคลินิกตั้งหลายหลายล้าน
แล้วยังไงครับ
เขาบอกมีเงินมาเท่าไหร่ บอกว่าเท่าไหร่ละเจ็ดพัน
โอ้เจ็ดพันนี่ได้แค่
เขาบอกเจ็ดพันก็ดูดสิวเซียนไปก่อนแล้วค่ะ ก็เลยได้แค่ดูดสิวเซียนก็เลยกลับมา
ดูดสิวเซียนกลับมา
มาเก็บเงินใหม่
อ่ะฮะ
ได้เก็บสามปี
ดูแต่สิวเซียนไปนะฮะสิวสิวเสพยังอยู่เลยนะครับ
ตีกับพี่ไหม เออตัวไม่บอย
ยังอยู่
พี่น่ะโอ๊ย
นี่อะไรรู้ไหม
อะไรล่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะฮะช่วยกันนี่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 ขอรณรงค์ลดโลกร้อนนะครับแล้วก็ช่วยกันลดขยะต่างๆด้วยนะฮะการใช้หลอด หลอดไฟตะเกียบประหยัดไฟเบอร์ห้าแถมใช้นานกว่าปกติถึงหกเท่านะครับ
ใช่บางคน
จะให้ประหยัดกว่านั้นก็คือปิดไฟ
ค่ะ
ใช่แล้วก็คือใช่ไงก่อนออกจากบ้านเราต้องปิดไฟ
ใช่
ได้
ตรวจตาให้ดีนะ
มาพูดถึงแขกรับเชิญวันนี้ดีกว่าครับเป็นดาราขวัญใจคอหนังขวัญใจคนอีสาน
ให้เชิญแบบภาษาอีสานดีกว่า
ภาษาอีสานดีกว่า
ยัติธาโดนนะคะ อย่าอย่าอย่ารอกันนานเลยนะคะ มาพ่อกันเลยค่ะ
มาพบกันเลย
มาพบกันเลย น้องหนูจ๋าค่ะ
สวัสดีครับ น้องหนูจ๋าทำไมต้องอีสาน และไปอยู่อะไรอยู่ข้างๆนั้น
เดี๋ยว พี่จะบอกอดเลยว่าหนูจ๋าขึ้นมา พี่พิการทันที
หนูจ๋าขึ้นมาหนูลิงมายืนนี่
เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน
เก่งมากเลยนะน้องหนูจ๋านี่ก้าวเข้ามาจากการเล่นภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไร
เรื่องแรกเรื่องอะไรบอกเขาเลยบอกเขาไปเลยเรื่องแรก
มนุษย์เหล็กไหลค่ะ
เรื่องที่สอง
เรื่องที่สอง
คนไฟลุกค่ะ
เรื่องที่สาม
หลวงพี่กับผีขนุน
หลวงพี่กับผีขนุน
พี่หม่ำเล่นด้วย
หม่ำเล่นด้วยและเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายไปเรื่อง
มหาลัยสยองขวัญ
มหาลัยสยองขวัญ
เป็นหนังน่ากลัวมาก
หนังน่าดูจริงเหรอ
ยังไม่ได้ดู ไหนลองไปอยู่ตรงกลางตรงนี้ยกกลางอ่าเดี๋ยวต่ออีกเรื่องเดี๋ยวผมทำเอง
เรื่องอะไร
สโนไวท์คนแคะ
นี่คือนี่ตัวแสดงแล้วนะ
มีแล้วมีแล้วได้สองคนแล้วหายค่า
เออยังไงครับตอนนี้ผลงานล่าสุดมีอะไรครับคุณจ๋า
มีภาพยนตร์เรื่องไปเลิฟค่ะแล้วก็ Factory ที่รักค่ะ
จุดเด่นของซิทคอมเรื่องนี้คือพูดอีสานทั้งเรื่อง
แล้วก็คือหนูจ๋าก็พูดภาษาอีสานได้ด้วย
อยากให้สองคนลองประชัน
นี่เทรนเนอร์เหรอ
ถูกค่ะ
เหรอ
ยืนเหมือนเหมือนเหมือนลูกกับป้านะ
มาแข่งกันดีกว่าว่าใครจะเป็นอีสานมากกว่ากันเอาเรื่องอะไรก่อนเรื่องอาหาร
อาหาร
เอออาหารเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาก่อน
ลาบก้อยเลยค่ะ
ลาบก้อย
อ่าลาบก้อยแล้ว
ใส่เลือดด้วย
ใส่เลือดเออลาบก้อยใส่เลือดคุณเป็นไร
ส้มปลาน้อย
อุ้ย
ส้มปลาน้อยนี่คืออะไรตุ๊กกี้
ส้มปลาน้อยคือ
คือปลาตัวเล็กๆที่มันเอามาทำปลาส้ม
ทำปลาส้มที่มีข้าวอยู่ในท้อง
จะมีรสเปรี้ยว
ต่อไปอันนี้อ่าได้นะอะไรนะอะไรสมสมองนะ
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อยส้มปลาน้อยเอาเอาอันนี้อาหาร
อะไร
อาหารสถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวดีกว่า
น่าจะ
อะไรคะ
ที่ที่มันมีผ้าว่านผาไอ้
ผาแต้มผาแต้มผาแต้มอยู่อุบล
ใช่
น้องน้ำสามสี
อยู่ใส
น้องน้ำสามสีนี่คือไปถึงผาแต้มจะเจอผาแต้มก่อนถ้าไปไกลอีกร้อยกิโลก็จะเจอแม่น้ำสองสี
น้ำโขงอะสิสาม
น้องน้ำสามสีไม่ใช่แม่น้ำสองสีน้องน้ำสามสี
เป็นหนองน้ำก็คือเป็นบึง
มาเป็นแม่น้ำเลยมาสามสายแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นสีม่วง
อ๋อ
มาประจบกันสีม่วงแต่หนูเรียกน้องน้ำสามสี
ก็แม่น้ำโขงนั่นแหละ
ถูกต้อง
นี่เขารู้จริงเลยเนี่ยอีสานอีสานจริงๆ
รู้เขาเกิดในน้ำ
เคมาก
เกิดในน้ำ
เอาต่อไปเอาเป็น
ชอบเลยพี่
เพลงดีกว่าเพลง
ฟังเพลงของใครอ่ะ
เออฟังเพลงของใคร
จ๋า
อืมโบลักสีดำ
โบลักสีดำ
สิริพรอำไพพงษ์
ร้องด้วยเต้นด้วยได้ไหมสองคนสองคนเลย
พี่เต้นให้พี่เต้นให้
งานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน
ในงานออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน เรียนแค่ร่วมกัน อาที่ถ้าจะรักมันที่โลก ที่ละของมาให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้าแต่บ่หูคอ ที่ผูกคอให้น้องแต่มองว่าสวยทำโด น้องอายหน้าแต่ละคงมาจะคง บ้าแล้วเนี่ย แล้วใครจะฟังรู้เรื่องเดี๋ยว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  ไม่มี
เดี๋ยวนี้พอรักก็มีเวอร์ชันแรปแล้วเหรอครับ
นี่ไง
ไอเราไม่เท่าไหร่ไอมือกลอง
หายใจแทบไม่ทัน
นี่คือเพลงของหนูจ๋าฟัง
เออแล้วของพี่อ่ะ
เอ่อติดเอ่อเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรมากเลยค่ะ
เพลงอะไร
อ่ะอย่างนี้มันต้องถอนค่ะ
ปล่อยไปปล่อย
ไปไปอ่ะลองได้ช่วยกันแล้วนะคะขอเสียงหน่อยเร็ว มันเป็นงึงงึงงักเฮ้ยเฮ้ย มันเป็นงึงงักงักมันเป็นบ่คึกบ่คักมันเป็น เฮ้ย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 น้ำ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 จังสีมันต้องถอนจังสี
เอาล่ะโอ้
นี่มันมาดูคนคนต่างจังหวัดนี่เคยเคยเข้ากรุงเทพบ้างไหมฮะ
อ๋อ
ต่างจังหวัดมาก
นี่ถือว่าดูถูกหนูนะพี่โก้
ทำไม
จะบอกให้นะคะว่าหนูเดินห้างตั้งแต่ ยี่สิบสอง
เหรอห้างที่ไหน
เซเว่น
รู้ว่าเข้ากรุงเทพครั้งแรกอะถอดรองเท้าเข้าเซเว่นอะ
ให้เกียรติเขาที่ไม่อยากให้เขาถูบ่อย
เออเอาละครับผมว่าเดี๋ยวช่วงนี้มีละครรออยู่นะครับเราไปชมละครดีกว่าครับ